ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ทุกๆปี แล้วก็พบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักปี
นำเสนออสังหาริมทรัพย์ยังไงให้ ถูกใจชาวต่างชาตินะคะ วันนี้มาดามแนสจะเล่าให้ฟังค่ะ พบกับไลฟ์วันนี้นะคะสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะคะ หรือว่ามาพบกันตอนนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดามแนสจะเล่าให้ฟังค่ะ มาดามแนสเองก็จะแชร์เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าช่วงนี้เราจะมาไลฟ์ให้ฟังกันบ่อยๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะ คนหลายๆคนนะคะมักจะถามมาดามแนสมาตลอดระยะเวลาที่ทำงานมากว่า 16 ปีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าต่างชาติส่วนใหญ่ไม่ได้เข้ามาที่เมืองไทย ทีมงานของมาดามแนสก็จัดเวลาให้มาดามแนสมาเล่าประสบการณ์แล้วก็ เปิดเผยเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคที่จะทำให้คุณนำไปปรับใช้ได้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาพร้อมๆกันก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ไลฟ์เพราะว่ามาดามแนทก็ไม่อยากนั่งไลฟ์เหงาๆนะคะทำไมมาดามแนทถึงมาคุยเกี่ยวกับเรื่องชาวต่างชาติทำไมนำเสนอคนไทยไม่ได้หรอ คือนำเสนอให้ชาวต่างชาติมันก็มีรายละเอียดมีเอกสารอะไรมากมาย มีการติดต่อสื่อสารกันไปไปมาๆระหว่างที่เขายังไม่อยู่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ข้อมูลนี้คุณก็สามารถเสนออสังหาริมทรัพย์ให้กับคนไทยได้สบายๆเลยนะคะ มาดามแนทเชื่อนะคะว่าถ้าคุณตั้งใจฟังดีแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปปรับใช้อะค่ะ คุณก็จะสามารถขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับชาวต่างชาติได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือถ้าคนที่ทำอาชีพนายหน้าหรือเป็นเอเจนต์อยู่บังเอิญไม่เอิญไปเจอลูกค้าชาวต่างชาติให้คุณก็จะสามารถนำเทคนิคอันนี้หรือนำเคล็ดลับอันนี้ไปปรับใช้ได้นะคะ เพราะว่ามาดามแนทจะเล่าตั้งแต่ที่ลูกค้ายังไม่มาเมืองไทยเลยนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นเส้นทางมาเลย แต่ถ้าตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่เมืองไทยแล้ว คุณเจอแล้วขั้นตอนมันก็จะลดลงไปได้มากเลยนะคะ คุณก็เอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ เดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่ๆก็ติดตามไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดามแนทจะกลับมา ทักทายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ขอเล่าเนื้อหาก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าทักไปคุยไป แฟนเพจหรือคนที่ชมอยู่ก็อาจจะไม่ได้เนื้อหาที่เป็นประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดามแนทเล่าเลยละกัน เวลาที่เรานะคะนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ชาวต่างชาติทำยังไงจะให้โดนใจมันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกแล้วนะคะไลฟ์ที่แล้วว่าเราจะต้องตอบรับลูกค้าให้เร็วใช่ไหมคะอยากจะ recap จากคราวที่แล้วก่อนนะคะ คือถ้าลูกค้าทักมา คุณควรจะตอบลูกค้าให้รวดเร็ว แล้วก็อะไรต่อคะ คุณจะต้อง มีแฟนเพจคนไหนสามารถตอบได้บ้าง ว่าต้องทำยังไงบ้างนอกจากทักลูกค้าไปเร็วแล้วคุณแค่ทักอย่างนั้นเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณทักแล้ว คุณจะต้องถามความต้องการให้ของลูกค้าอย่างละเอียด เพื่อคุณจะได้ข้อมูลให้มากที่สุด แล้วคุณจะได้นำเสนออสังหาริมทรัพย์อะค่ะ ให้ ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าชอบมากที่สุดนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราก็มาพูดถึงว่านำเสนออสังหาริมทรัพย์ยังไงให้โดนใจชาวต่างชาตินะคะ ที่มาดามแนทใช้ตรงนี้มาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ มัดใจลูกค้าปิดดีลทั้งลูกค้าที่มาซื้ออยู่อาศัยเอง หรือว่าลูกค้าที่เป็นนักลงทุนที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ให้เช่านะคะ เดี๋ยวมาดามแนทนะคะจะเล่าเป็นทีละ step step ให้ฟังนะคะ เพื่อว่าคุณจะได้นำไปใช้ได้นะคะ ระหว่างนี้ถ้าใครมีคำถามก็ถามไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวพอมาดามแนทเล่าจบแล้วนะคะ ก็จะมาอ่านคำถามแล้วก็ตอบให้นะคะ ก็จะเลือกตอบเท่าที่เวลาจะมีนะคะ เอาเลยไหมคะทีมงาน โอเคนะคะ การนำเสนอนะคะมันมีหลากหลายรูปแบบค่ะ เมื่อมาดามแนทมีการสอบถามลูกค้าไปแล้วนะคะ ว่ามีความต้องการแบบไหน มากับใคร มีภรรยา มีลูกไหม มีสัตว์มาด้วยหรือเปล่านะคะ เมื่อมาดามแนททราบรายละเอียดตรงนี้แล้วนะคะ มาดามแนทก็จะส่งข้อมูลของทรัพย์ไปให้กับลูกค้าทางอีเมลค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่เป็นต่างชาติอะค่ะ เขามักจะรับข้อมูลเป็นอีเมลนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าการไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันเขาเรียกอะไรมันไม่เป็นทางการนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาดามแนทจะทำก็คือมาดามแนทจะดูเรื่องของเวลาด้วย การนำเสนอก็คือเราอะดูทรัพย์ คัดทรัพย์ที่มีความใกล้เคียง ลูกค้านะคะมากที่สุด โดยช่วงแรกมาดามแนทจะส่งไปเพียงแค่ 2-3 ทรัพย์ โดยจะต้องบอกลูกค้าด้วยว่านี่มันเป็นเพียงแค่ first list ก็คือเป็นรายการแรกที่เราส่งไปนะคะ เพื่อเราจะได้ทราบว่าสิ่งที่เราส่งไปนั้นมันใกล้เคียงหรือเป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบหรือเปล่านะคะ เวลามาดามแนทส่งไปนะคะ มาดามแนทจะมีรายละเอียดนะคะ มีรายละเอียดที่ว่าก็คือว่ามีรูปของอสังหาริมทรัพย์นั้น ซึ่งรูปที่ว่าก็ต้องเป็นรูปเหมือนกับเขาอะเดินมาดูอสังหาริมทรัพย์ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเป็นสมัยนี้ในปัจจุบันเราสามารถจะนำเสนอเป็นวิดีโอได้ด้วยนะคะ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าอีเมลนั้นน่ะ ขอโทษค่ะ เราต้องดูว่าอีเมลนั้นน่ะสามารถจะรับรายละเอียดได้มากแค่ไหน ส่งได้บางทีมันจะมีกำหนดใช่ไหมว่าได้กี่เมกอย่างนี้นะคะ ทีนี้การส่งเป็นรูปมันทำให้เราสามารถส่งได้เยอะมากกว่าที่จะเป็นวิดีโอ madame nazz ส่งก็จะส่งตั้งแต่รูปที่เป็นด้านหน้าของทรัพย์นั้นนะคะถ้ามีสนามหญ้าก็จะให้เห็นสนามหญ้าเขียวขจีแล้วมองแล้วนะจะเห็นว่าภาพมันกว้างคือคุณต้องไปเรียนรู้นะคะว่าการถ่ายภาพที่ให้มุมมองออกมาเป็นมุมกว้างเนี่ยเป็นยังไงเพราะบางคนจะชอบถ่ายภาพเจาะค่ะเจาะแล้วก็เห็นแคบอย่างนี้เลยนะคะพอดูสนามหญ้าดูกว้างใหญ่แม้แต่สระว่ายน้ำคุณจะมีวิธีแทนที่คุณจะยืนถ่ายมันจะกดเอาง่ายๆถ้าคุณเป็นผู้หญิงเห็นไหมคะเวลาแฟนคุณถ่ายรูปคุณนะคะถ่ายยืนสูงๆคุณก็จะดูเป็นตัวเตี้ยใช่ไหมคะคุณจะทำไงคุณอยาก ตัวสูงคุณอยากขายาวคุณก็โพสท่าแล้วคนที่ถ่ายก็ต้องรู้มุมด้วยเหมือนกันค่ะการถ่ายรูปอสังหาริมทรัพย์มันก็มีขั้นตอนมีเทคนิคนะคะว่าคุณจะต้องถ่ายแบบไหนคุณจะต้องนั่งถ่ายยังไงหรือมุมมองแบบไหนที่ทำให้สนามหญ้าดูกว้างดูเขียวแล้วทำยังไงสระว่ายน้ำนั้นดูใหญ่ดูน่าว่ายจังเลยอุ๊ย น้ำนี่เป็นสีฟ้าเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นคุณถ่ายหน้าบ้านเสร็จคุณก็ถ่ายเข้ามาในตัวบ้านก็เริ่มจากอะไรคะส่วนใหญ่เวลาเราเข้ามาในตัวบ้านเราก็จะเห็นห้องรับแขกนะคะชุดรับแขกเราก็ถ่ายให้เห็นทุกมุมคิดถึงเราอ่ะเวลาเราดูรูปนะคะแม้แต่ขนาดแค่เราไปพักที่พักคืนละไม่กี่พันเราก็อยากจะเห็นรูปทุกซอกทุกมุมเลยใช่ไหมคะแต่เนี้ยเขาอยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ราคามัน 7-8 หลักนะคะหรือบางที9หลักแน่นอนเขาก็ต้องอยากจะเห็นรูปให้เยอะที่สุดเพื่อเขาจะได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปที่ไหนบ้างใช่ไหมคะพอถ่ายเห็นห้องรับแขกพวกคุณก็เดินเลยเหมือนคุณเดินเหมือนคุณพาลูกค้า walk through ที่ทรัพย์นั้น walk through บ้านนั้นคอนโดนั้นนะคะ หรือว่า อพาร์ตเมนต์นั้นก็ตามนะคะพอคุณดูปุ๊บคุณก็จากห้องรับแขกแล้วคุณไปดูอะไรต่อคะดูห้องรับแขกเสร็จคุณก็ไปดูอาจจะเป็นห้องทีวีโซนทานข้าวโต๊ะทานข้าวโต๊ะทานข้าวก็เหมือนกันค่ะคุณอย่าถ่ายเจาะเจาะแต่มุมเห็นไอ้เป็นโต๊ะทานข้าวคุณมองเป็นภาพกว้างว่าเนี่ยห้องอาหารนะพอถ่ายห้องอาหารมุมกว้างแล้วคุณจะมีมุมแคบไม่เป็นไร แต่ยังไงก็แล้วแต่มุมกว้างต้องมีนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากมากๆเลยนะคะคือรูปห้องน้ำคนส่วนใหญ่ชอบถ่ายรูปห้องน้ำแบบเปิดฝาชักโครกคุณเข้าใจไหมคะไอ้เปิดฝาชักโครกไม่เท่าไหร่ค่ะบางคนก็ถ่ายเจาะเห็นรูของชักโครกนั้นเลยโอ้ยเป็นเราดูเราก็ยังไม่ชอบเลยใช่ไหมคะดูแล้วมันไม่เหมาะไม่สวยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแนะนำค่ะคุณจะต้องปิดฝาชักโครกเอารูปที่ถ่ายแล้วดูห้องน้ำมันน่าเข้าอ่ะมันดูมีมิติมันดูใหญ่นะห้องชิ้นเล็กคุณก็ต้องถ่ายยังไงล่ะให้เป็นมุมกว้างที่สุดไม่ใช่แบบว่าถ่ายแล้วเจาะแล้วดูแคบอึดอัดพอเราดูภาพแล้วเราก็ไม่ชอบจริงๆนะคะบางครั้งเนี่ยเชื่อไหมคะว่าสถานที่จริงอ่ะมันดีมันสวยมากเลยนะแต่ภาพที่เราเลือกที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันมีผลทำให้ลูกค้าไม่เลือก แต่พอคราวหลังลูกค้าดันไปดูอสังหาริมทรัพย์นี้กับคนอื่นตายเราก็คือเสียเขาเรียกว่าเสียไปโดยใช่เหตุเสียลูกค้าไปเลยอย่างนี้นะครับอันนี้พูดฝากเอาไว้สำหรับคนที่เป็นเอเจนต์เพราะ madame nazz เนี่ยทำอาชีพที่ปรึกษาเป็นเอเจนต์มานานใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทที่เป็น ตัวแทนรับซื้อฝากขายเช่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ตรงนี้มีเยอะมากหรือแม้แต่บางครั้งรูปถ่ายอันนี้เราได้จากเจ้าของบ้านเองมันก็หมดโอกาสที่จะนำเสนอลูกค้าเพราะบางทีเราเห็นรูปแล้วมันไม่สวยเราก็ไม่อยากเสนออย่างนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของทรัพย์เองหรือเป็นเอเจนต์นะคะการคัดเลือกรูปที่จะไปนำเสนอเนี่ยสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะนะคะชาวต่างชาติต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยเราคุยกับเขาเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็ต้องดูจากภาพนี่แหละค่ะนะคะเขาถึงจะเลือกได้ว่าเขาอยากจะไปดูหรือไม่ดูที่ไหนเพราะเวลาก็สำคัญเขาคงไม่ไปตะเวนดูเป็นร้อยที่อย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะคะทีนี้พูดเรื่องห้องน้ำแล้วใช่ไหมคะต่อมาคุณไปไหนคะคุณก็ไปดู ห้องอื่นๆที่เหมือนคุณพาเขาไปดูถ้าคุณยังไม่พาไปโซนแม่บ้านคุณอาจจะพาเขาขึ้นชั้น2นะคะถ้าเป็นบ้านนะคะแต่ถ้าเป็นคอนโดคุณก็พาเขาไปดูห้องนอนนะคะห้องนอนแต่ละห้องต่อไปห้องน้ำในห้องนอนนั้นอย่างนี้นะคะแล้วต่อมาก็ครัวแล้วก็โซนที่พักของแม่บ้านนี้นะคะอย่างครัวนะคะคุณถ่ายให้เห็นเลยว่าโอ้ถ้าเป็นผู้หญิงดูรู้สึกครัวนี้มันน่าทำอาหารจังเลยเฮ้ยมันเหมาะกับฉันฉันอยากจะอยู่ที่นี่จังเลยบางครั้งเชื่อไหมผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะตัดสินใจจากครัวนะคะจริงๆเลยล่ะค่ะเรื่องอื่นไม่สำคัญแต่ครัวนี่ต้องให้ฉันสามารถ enjoy ได้อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวต่างชาติให้ความสำคัญมากเลย คือที่พักของแม่บ้านหรือเมดค่ะ บางครั้งถ้าเขาคิดจะมีเมดเนี่ยเขาจะดูเลยว่าที่พักของเมดเขาเนี่ยหรือแนนนี่ของเขาเนี่ยเป็นยังไง มันโอเคไหมเพราะเขาอะ treat หรือดูแล แนนนี่หรือว่าแม่บ้านของเขาเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับสมาชิกในบ้านเลยก็คือว่าต้องมีที่นอนที่มันถูกสุขลักษณะมีอากาศถ่ายเทมีห้องน้ำที่มันเรียบร้อยนะคะไม่ใช่ว่าเป็นห้องที่ทึบหน้าต่างไม่มีอย่างนี้เขาจะไม่สนใจอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าคุณอ่ะควรจะต้องถามรายละเอียดมาให้แน่นอนว่าเขาวางแผนยังไงกับครอบครัวของเขาวางแผนจะมีแนนนี่ไหมหรือจะมีแม่บ้านมาหรือเปล่าหรือจะมามีแม่บ้านที่เมืองไทยเป็นแบบไปกลับหรือว่าอยู่ประจำข้อมูลพวกนี้มันสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อที่ให้คุณนำเสนออสังหาริมทรัพย์ได้โดนใจเขาค่ะเป็นยังไงคะ madame nazz พูดถึงรูปภาพไปแล้วคงพอจะได้ไอเดียแล้วไหมคะ เดี๋ยวขอพักดื่มน้ำก่อนเริ่มคอแห้งถ้าชอบนะคะในเรื่องของการนำเสนอรูปภาพก็ บอก madame nazz มานะคะ madame nazz จะได้รู้นะคะแล้วเดี๋ยว จะมีเรื่องเคล็ดลับอะไรต่อไปเดี๋ยวมีอีกยาวเลยค่ะไม่ใช่แค่เรื่องรูปภาพเท่านั้นนะคะที่จะโดนใจลูกค้า เป็นไงคะชอบไหมคะไลฟ์นี้แพงมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของ รูปแล้วใช่ไหมคะ นอกจาก madame nazz ส่งรูปแล้ว madame nazz จะไม่ใช่แค่ส่งรูปไปเฉยๆ madame nazz จะอธิบายด้วยว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นยังไงนะคะมีรายละเอียดยังไงกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำมีสวนกว้างใหญ่ยังไงมีสระว่ายน้ำไหมเป็นยังไงบ้างแล้ว location แถวเนี้ยตรงที่อสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้อยู่มันเป็นยังไงมันไปไหนได้บ้างมีสถานที่ใกล้เคียงตรงไหนนะคะแล้วก็ ต้องบอกเขาด้วยว่ามันจะตอบรับไลฟ์สไตล์ของเขายังไงกับตัวเขาไปทำงานได้สะดวกยังไงกับภรรยาเขาจะสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องสะดวกไหมแล้วก็ลูกเขาจะไปโรงเรียนยังไงมาดามแนสจะเขียนเล่ารายละเอียดตรงนี้ไปเลยนะคะจะอธิบายเป็นสถานที่สถานที่เลยล่ะค่ะว่าแต่ละที่เป็นยังไงแล้วเราก็จะมีแยกไฟล์นะคะในการนำเสนอรูปภาพเพราะว่าบางครั้งเราเสนอไปรวมๆทีเดียวบางคนอาจจะเขียนไป เป็นภาพใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็ส่งรูปเยอะแยะเลยลูกค้างงค่ะ นะคะคนที่ซื้องงเป็นมาดามแนทก็งงค่ะ มาดามแนทแนะนำเลยนะคะที่ทำก็คือว่าเราแยกนะคะว่ารูปอันนี้เนี่ยเป็นของสถานที่ที่ไหนนะคะรูปไฟล์รูปอันนี้เป็นสถานที่ที่ไหนรูปอันนี้เป็นสถานที่ที่ไหนหรือบางทีเราสามารถจะทำอันนี้แยกเป็น document เป็น Word ได้นะคะซึ่งในนั้นก็จะมีรูป แตกต่างกันไปหรือบางทีถ้าคุณขยันคุณอยากจะทำเป็น PowerPoint ก็ย่อมได้นะคะอันนี้คือส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ 1. รูปภาพที่ทำให้เขาเห็นว่าอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นเป็นยังไงแล้วก็ให้เขาเกิดประทับใจจากรูปนั้นคุณเคยไหมคะที่ตัดสินใจซื้อของออนไลน์หลักพันหลักหมื่นจากรูปภาพคิดว่าหลายๆคนน่าจะต้องเคยใช่ไหมคะลองตอบมาดามแนสหน่อยค่ะว่าเคยไหมคะทั้งที่คุณไม่เคยเห็นของจริงเลยคุณตัดสินใจซื้อของนะคะแต่สำหรับอันนี้คือมาดามแนสพูดถึงว่าทำยังไงให้โดนใจเขาคือ มันเป็นด่านแรกถ้าไม่โดนใจ เขาก็อาจจะไม่นัดกับคุณที่จะมาดูถ้าไม่โดนใจเขาอาจจะไม่ดูอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นนะคะมันทำให้คุณอ่ะเขาเรียกว่าปิดโอกาสในการปิดการขายปิดโอกาสในการที่คุณจะได้นำเสนอ การได้รับโอกาสในการนำเสนอ คือชัยชนะครึ่งหนึ่งถ้าคุณได้รับโอกาสในการนำเสนอหมายความว่าเขาเปิดใจกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นการนำเสนอที่โดนใจก็คือการทำให้ลูกค้าเปิดใจให้คุณได้นำเสนอต่อไป เพราะอย่างเมื่อกี้มาดามแนะนำแล้วมันคือ first list ที่คุณจะส่งมันอาจจะเป็น2ที่3ที่ส่งไปเพื่อจะรู้ว่าลูกค้าชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่เรานำเสนอใช่ไหมคะ พอเราส่งไปทั้งรูปภาพและรายละเอียดอธิบายชัดเจนเป็นลำดับขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็บอกลูกค้าเลยว่า ให้ feedback กลับมาว่าเขาชอบไม่ชอบอะไรที่ไหนเราก็รอลูกค้าตอบกลับรออีเมลลูกค้านะคะแต่ถ้าหากเราต้องมีโน้ตไว้ด้วยนะคะว่าเราจะ follow up เมื่อไหร่การทำงานที่ดีเราต้อง follow up follow through นะคะต้องมี feedback กันถ้าลูกค้าเงียบหายเธอเงียบฉันก็เงียบไม่ได้ค่ะอย่างนี้ก็คือคุณก็ปิดโอกาสนะคะเวลาคุณนำเสนออะไรไปคุณเหมือนกับ ผู้ชายจีบผู้หญิงอย่างนี้นะเวลาคุณจะจีบคุณส่งดอกไม้ไปให้คุณทำอะไรคุณต้องโทรคุณต้อง follow up ใช่ไหมไม่ใช่ส่งไปเขาเงียบคุณก็ไม่ตามต่อคุณก็จีบไม่ติดเหมือนกันค่ะลูกค้าเนี่ยเมื่อเขาได้รับข้อมูลบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เช็คอีเมลอาจจะลืมคุณก็อีเมลไปทวงถามได้หรือบางทีเขาอ่านแล้วเขาไม่ได้ตอบวันนั้นเลยเขาก็ลืมได้อย่างนี้นะคะคุณก็สามารถถามลูกค้าได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ในเมืองไทยคุณก็สามารถโทรหรือว่า ติดต่อลูกค้าในช่องทางที่ลูกค้าสะดวกว่าเป็นยังไงบ้างที่ฉันนำเสนอไปคุณคิดเห็นยังไงมี feedback ให้ฉันหน่อยนะเพราะว่าฉันจะได้ นำเสนออันอื่นๆได้ถูกใจคุณถ้าคุณถูกใจกับ list แรกแล้วฉันก็จะนำเสนอไอ้ที่เป็นทางเลือกที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าคุณไม่ถูกใจฉันจะได้ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมนี่แหละค่ะคือการที่เราอะ follow up ลูกค้าแล้วลูกค้าก็รู้สึกว่าเราใส่ใจเราสนใจนะคะเพราะบางครั้งอะค่ะลูกค้าไม่ได้ติดต่อเราคนเดียวนะคะอาจจะดูเยอะแยะติดต่อหลายๆคนนะคะมันก็ทำให้ลูกค้าเขาเลือกได้ค่ะว่าเขาจะไปใช้บริการหรือว่า คุยกับใครนะคะหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของทรัพย์นะคะแล้วคุณนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ลูกค้าหรือให้ผู้ที่สนใจจะมาซื้อคุณก็ทำเช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณเตรียมข้อมูลบ้านของคุณเตรียมรูปของคุณไว้อย่างดีนะคะให้มันสะอาดสะอ้านดูแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าเข้ามาชมนะคะให้รายละเอียดที่พร้อมมีรายละเอียดครบผู้ที่สนใจซื้อค่ะเขาก็ย่อมสนใจที่จะดูนะคะถ้าคุณส่งไปคนนั้นยังไม่ชอบคุณก็มีข้อมูลอันนี้ส่งไปให้คนอื่นที่เขาสนใจมันก็จะมีโอกาสในการที่คุณจะขายบ้านได้ปิดการขายได้เนี่ยแหละค่ะคือเรื่องที่สำคัญนะคะคุณอย่าคิดว่าคุณจะพึ่งเอเจนต์อย่างเดียวสำหรับคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายเลยที่ madame nazz เห็นว่าคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์ทรัพย์บางคนราคาตั้ง5ล้าน10ล้านค่าเอเจนต์ก็ 150,000นะคะถ้า10ล้านก็ค่าเอเจนต์ก็ 300,000 บางครั้งเขาก็เอาตรงนี้ไปลงทุนเรื่องความรู้ก็คือไปหาความรู้ว่าเอ๊ะจะถ่ายภาพยังไงให้สวยจะนำเสนอยังไงมีวิธียังไงแล้วเขาก็ทำหรือเขาศึกษาปุ๊บเขาทำบางครั้งนะคะ madame nazz ยังประทับใจเลยนะคะเจ้าของทรัพย์บางคนส่ง ข้อมูลมาให้ทีมงานนี่แบบเราเห็นแล้วเอ้ยประทับใจเลยทำดีมากทำเหมือนเป็นเอเจนต์ได้เลยนะคะแล้วข้อมูลเหล่านี้มันก็จะเป็นประโยชน์ให้เราอ่ะสามารถส่งต่อให้ลูกค้าได้อย่างดีแล้วมันก็จะมีโอกาสในการขายได้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วคุณเองที่เป็นผู้ขายเองถ้าคุณจะขายโดยตรงคุณก็ประหยัดค่านายหน้าแต่ถ้าคุณไม่อยากยุ่งยากการที่คุณเตรียมข้อมูลแบบนี้มันก็ทำให้ตัวแทนขายหรือว่านายหน้าหรือเอเจนต์ที่ดูแลให้คุณนะคะสามารถนำเสนอได้รวดเร็วไม่ต้องเสียเวลานัดกันแล้วคอยไปถ่ายรูปแต่งรูปอะไรอีกนะคะ คือทุกอย่างเขาเรียกว่ามันต้องเตรียมพร้อมนะคะสำหรับคนที่เป็นเอเจนต์หรือคนที่มีทีมงานขายนะคะก็สามารถนำข้อมูลนี้นะคะไปแบ่งปันให้กับทีมงานของคุณได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยยังไม่รู้เวลาถ่ายรูปอะค่ะมาดามเห็นแล้วก็บอกเลยว่าก็เอ็นดูนะคะแล้วก็เห็นใจมากๆเลยว่าโอ๊ยลูกเอ๋ยถ้าเกิดว่าเป็นรูปอย่างนี้นะคะไม่ใช่แต่คนซื้อจะไม่ดูละค่ะเราเองที่เป็นเอเจนต์ด้วยกันเรายังไม่อยากจะดูเลยนะคะอย่างบางคนที่ถ่ายแบบจริงๆนะคะมาดามได้เห็นมาแล้วบางคนสูงใช่ไหมเวลาเข้าห้องน้ำปุ๊บเขาก็แค่ถ่าย แค่ให้เห็นว่าเป็นรูปห้องน้ำแต่ถ่ายออกมาแล้วคือโอ้โหเห็นที่ชักโครกชัดเจนเป็นรูชักโครกเลยนะคะปิดฝาก็ไม่ปิดอย่างเงี้ยนะคะ หรืออย่างหน้าบ้านบางทีอะค่ะถ้าเห็นว่าเฮ้ยมันดูแห้งๆเราก็เอาน้ำไปรดไปราดให้มันดูชุ่มชื้นเวลาถ่ายรูปมามันก็จะดูสวยงามแต่งนิดแต่งหน่อยนะคะอย่างมาดามแนทนะคะเวลาเราดูขายอสังหาริมทรัพย์ให้ลูกค้านะคะสิ่งหนึ่งที่ทีมงานมาดามแนททำตลอดมาคือเราจะจัด prop จัดให้มันสวยงามคือเราจัดระเบียบให้กับบ้านนั้นหรือว่าทรัพย์นั้นแล้วเราก็มีของไปตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปขึ้นมาแล้วมันสวยแล้วมันทำให้เกิดไอเดียเหมือนเวลาเราไปดูอสังหาริมทรัพย์มือหนึ่งอ่ะโครงการเขาทำไงคะเขาทำโชว์รูมให้เราดูอย่างสวยงามเลยแต่จริงๆเขาขายอันนั้นไหมเขาไม่ได้ขาย ถ้าคุณจะซื้อโชว์รูมคุณก็ต้องจ่ายเงิน extra ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคุณซื้อห้องเปล่าแต่ว่าเขาจัดไว้เพื่อเป็นไอเดียว่าถ้าคุณแต่งแบบนี้แล้วมันจะดูน่าอยู่ยังไงนะคะเป็นไงคะได้ประโยชน์กันไหมคะถ้าคุณนำเสนออสังหาริมทรัพย์แบบนี้นอกจากโดนใจชาวต่างชาติแล้วก็ยังโดนใจผู้ที่จะซื้อด้วยนะคะทำให้คุณสามารถปิดการขายได้เร็วนะคะ หวังว่าหัวข้อวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะทีมงานเราไลฟ์กันไปกี่นาทีแล้วเนี่ย20 กว่านาทีเนาะ20 กว่านาทีละอะไหนใครมีคำถามอะไรไหนดูซิ คุณชยาดาบอกว่าชอบค่ะ เพราะเป็นด่านแรกในการให้เขาสนใจคุณโบสวัสดีนะคะคุณเนตพงศ์บอกมีประโยชน์มากครับถือว่าสำคัญมากครับเวลลี่บีบอกบางอย่างเล็กๆน้อยๆคิดไม่ถึงเลยค่ะพลาดไปมากเรื่องถ่ายรูปสำคัญดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ดีค่ะหวังว่าจะได้ไปใช้เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าด่านแรกจริงๆมันคือการถ่ายรูปเพราะบางคนไม่ได้ใส่ใจเรื่องของรูปภาพนะคะบางทีพอส่งมาให้ทางบริษัทหรือทีมงานของมาดามแนทแล้วบอกจริงว่ายอมใจค่ะ จะแต่งยังไงก็ไม่ได้นะคะคือต้องถ่ายใหม่หมดเลยแล้วคุณรู้ไหมคะการถ่ายภาพครั้งหนึ่งมันใช้เวลา บางบ้านนะคะอุตส่าห์จัดบ้านไว้อย่างดีถ่ายรูปออกมาไม่สวยเอ้า ทีนี้ต้องไปจัดใหม่อีกถ่ายใหม่อีกอย่างนี้นะคะสำคัญมากนะคะ การบางครั้งการนำเสนอเหมือนเราอะค่ะเราจะไปสัมภาษณ์งานเราก็ต้องแต่งตัวอย่างดีนะคะเตรียมพร้อมอย่างดีเหมือนกันเลยค่ะเราจะนำเสนอทรัพย์ให้ไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติ หรือใครก็ตามเราก็ต้องเตรียมพร้อมอย่างดีนะคะเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วลูกค้าจะเห็นเลยว่าเรานำข้อมูลนี้มาใช้แบบมีประโยชน์ เพราะว่าการที่เราสมมติลูกค้าบอกว่าฉันชอบอะไรที่ bright นะถ้าฉันอยู่คอนโดฉันชอบ low life นะคะแล้วก็ฉันมีแม่บ้านมาแล้วคุณนำเสนอครบอะ ห้องที่คุณเสนอไปมัน bright มันสว่างตกแต่งแบบโทนที่ลูกค้าชอบแล้วก็อยู่ low life นะ low life หมายความว่ายังไงต้องไปตามดูคลิปวิดีโอในช่องมาดามแนสนะคะ แล้วคุณก็ดูที่มีห้องแม่บ้านด้วยที่ดีลูกค้าก็ย่อมสนใจเชื่อไหมคะมาดามแนทได้ยินลูกค้าบ่นเยอะมากว่าลูกค้าบอกว่าฉันต้องการห้องแม่บ้านแต่นำเสนอ ทรัพย์ที่ไม่มีห้องแม่บ้าน ลูกค้าก็รู้สึกเฮ้ย แล้วคุณเอาข้อมูลไปทำไม คุณมีข้อมูลแล้วคุณ ไม่คิด madame nazz จะอิงจากข้อมูลลูกค้าเนี่ย 100% เลยนะคะ จะทำละเอียดมาก ถ้าไม่มีตรงไหน madame nazz จะใช้วิธีถามลูกค้าค่ะว่าตรงนี้มันเข้า criteria คือเหมาะกับความต้องการของคุณ แต่มันติดตรงนั้นตรงนี้นิดนึง ที่ไม่ใช่สลักสำคัญ ลูกค้าบอกอ่ะมาส่งมา เนี่ยค่ะคือการสื่อสาร อย่าคิดเอาเอง การสื่อสารหมายความว่าเราถามเขาเราคุยกับเขาแล้ว พอเขารู้ว่าโอเค เราสื่อสารมาแล้ว เขารับได้ เขาย่อมจะบอกเราเองค่ะว่าอ่ะส่งมา เมื่อเขาส่งมาปุ๊บความรับผิดชอบอยู่ที่เขาไม่ใช่อยู่ที่เราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะตำหนิหรือ complain เราไม่ได้ ว่าคุณส่งอะไรมาเนี่ยไม่เห็นตรงกับความต้องการฉันเลย อันนี้คือสำคัญนะคะ ต่อมานะคะ นอกจากการสื่อสารแล้ว คุณก็ต้องรู้ว่า เมื่อคุณคุยกับเขาแล้ว เมื่อคุณสื่อสารกับเขาแล้ว รูปภาพอย่างที่ madame nazz บอก ถึงคุณจะนำเสนอรูปภาพที่สวยงาม เป็น 10-20 รูปอ้อลืมบอกเรื่องรูปนี่แหละค่ะว่ายิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ คุณอย่าแค่ว่าถ่ายหน้าบ้านรูปนึง ห้องรับแขกรูปนึง โต๊ะทานข้าวรูปนึง รูปนึง รูปนึง คือถ้าเรามีรูปเยอะนะคะ ให้เขายิ่งเห็นมองเห็นภาพทุกๆมุมเนี่ย ลูกค้ายิ่งชอบนะคะ แล้วภาพนั้นที่ madame nazz บอก มันต้องมีความสว่าง นะคะ แล้วมันต้องมองแล้วเป็นมุมกว้าง ไม่ใช่แค่มุมแคบเจาะๆอย่างเดียว เพราะมันทำให้เขาจินตนาการไม่ได้ว่ามุมไหนคือมุมไหนนะคะ อีกเรื่องนึงคืออะไรคะ คือเรื่องชักโครกที่ต้องปิดฝาสำคัญมากๆนะคะ อันนี้ madame nazz ถูก สอนและถ่ายทอดมาจากเจ้านาย ในครั้งแรกที่ madame nazz เรียนรู้เรื่องนี้เลยสระว่ายน้ำเหมือนกัน เจ้านาย madame nazz ถ่ายสระว่ายน้ำสวยมาก บางครั้งก็ถ่ายสระว่ายน้ำเสร็จเรากลับมาดู เอ๊ะ มันใช่สระว่ายน้ำอันเดียวกันกับที่เราไปดูกันมาหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดูน่าว่ายมากเลย มันดูสวย มันดูสระว่ายน้ำมันดูยาว มันดูเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องหามุมหาแสงค่ะ ไม่ใช่อุ้ยสระว่ายน้ำนี้น่ากลัวจังเลย ฉันจะลงดีไหม ฉันจะไปดูอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้ดีไหมเนี่ยนะคะ อย่างที่บอก และต่อมานอกจากรูปที่เยอะแล้วสวยแล้วนะคะ คำอธิบายรายละเอียดคุณก็ต้องมี แล้วบางคนนะคะ อธิบายรายละเอียดเขียนเป็นพืชเลยค่ะคุณ เหมือนเวลาเราพูดแล้วเขาจับต้นชนปลายไม่ถูก คุณต้องเขียนมีจังหวะจากคนอ่ะคุณพูดเรื่องนี้อ่ะต่อมาไปเรื่องนี้เรื่องนี้ ให้มันเป็นประเภทเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ใช่ว่าเขียนติดเป็นพืชลูกค้างง สิ่งหนึ่งที่มาดามนะจะสอนเสมอ และนำทีมงานเสมอ และแนะนำคนที่ไม่ว่าจะมาเทรนส่วนตัวหรือว่ามาเรียนนะคะว่าการที่เราเขียน รายละเอียดให้คนอ่านที่เขาจะเข้าใจการเว้นบรรทัดเนี่ยสำคัญมากนะคะ เว้นเช่นหัวข้อนี้จบแล้วคุณก็เว้นมา2บรรทัด เป็นไงคะสอนละเอียดไหมคะเนี่ยแนะนำอย่างละเอียดเลย เว้นมา2บรรทัดเขาจะได้แบบเหมือนพักใจนิดนึงอ่ะขึ้นหัวข้อใหม่ ไม่ใช่ เขียนเป็นพืชๆแค่เขาเห็นตัวหนังสือคุณก็ตาลายแล้วค่ะนะคะและอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณไม่รู้อะไรคุณอยากได้ข้อมูลเพิ่มถามค่ะลูกค้าเขาอยากให้คุณนำเสนอทรัพย์ได้ถูกใจเขาอยู่แล้วเพื่อเขาจะประหยัดเวลาเพราะฉะนั้นคุณถามเขาได้เลยเขาจะรู้ได้เลยเขาจะ get sense เลยว่าคุณพยายามช่วยเขาอยู่นะคะ พอเขารู้ว่าคุณอ่ะพยายามจะช่วยเขาแล้วพยายาม communicate กันเขาก็จะอยู่กับคุณโดนใจเขาว่าแล้ววันที่เขากำลังจะมาถึงเมืองไทยก็จะบอกคุณแล้วเขาจะนัดกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากนะคะในการที่ถ้าเราทักลูกค้าแล้วคุยกับลูกค้าถามรายละเอียดลูกค้าแล้วแต่ถ้าวิธีการนำเสนอทรัพย์ของเราไม่โดนใจเขายังไงมันก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหมคะมาดามแนทขอฝากไว้ กับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวมาดามแนทจะทักทายแล้วก็ให้เวลาคนที่มีคำถามมาอีกสักประมาณ5นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวมาดามแนทก็จะจบไลฟ์วันนี้นะคะ โอเคทุกคนไม่มีคำถามได้ประโยชน์โอเคค่ะยินดีค่ะที่ทุกคนได้ประโยชน์นะคะแล้วคิดว่าเรื่องที่มาดามแนทแนะนำเนี่ยทุกคนจะนำไปใช้ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนมือใหม่ที่เพิ่งจะซื้อทรัพย์นะคะแล้วคิดอยากจะขายหรือคุณถืออสังหาริมทรัพย์ในมือไว้เยอะอยากจะปล่อยหรือแม้แต่คุณเป็นเอเจนต์หรือว่าเพิ่งเป็นเอเจนต์มือใหม่หรือคุณมีทีมงานใหม่ๆแล้วคุณยังไม่มีเวลาจะสอนคุณก็สามารถนำไลฟ์ที่มาดามแนททำเกี่ยวกับซีรีส์การนำเสนออสังหาริมทรัพย์ขายอสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติยังไง บอกทีมงานได้หรือว่าคุณสามารถดูได้และนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดามแนทต้องจบไลฟ์ไปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ถ้าครั้งหน้ามาดามแนทจะมาไลฟ์วันไหนเวลาไหนเดี๋ยวทีมงานจะแจ้งให้ทราบนะคะถ้าใครที่มาดูทีหลังแล้วมีคำถามอะไรก็สามารถถามไว้ได้เลยทีมงานจะนำไลฟ์นี้ไปใส่ไว้ในช่องของมาดามแนทด้วยนะคะเผื่อถ้าคุณไม่อยากพลาดก็ไปกด subscribe กดกระดิ่งไว้ที่ช่องมาดามแนทนะคะแต่ส่วนในเพจนี้ถ้าคุณไม่อยากพลาดไลฟ์สดๆนี้เผื่อว่าคุณมีคำถามปุ๊บแล้วมาดามแนทตอบให้แล้วคุณนำไปใช้ได้เลยก็กดติดตามเอาไว้นะคะกดติดดาวไว้เพื่อที่ว่าเวลามาดามแนทจะไลฟ์แล้วมันก็จะตั้งเตือนนะคะแล้วเราพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ